เช้านี้อากาศดีเพราะว่า เมื่อเช้าฝนตก อันนี้น่าจะขับรถไม่เหนื่อยมากครับ ฝนหยุดแล้วไปกันต่อ อีก50 โล กู เข้าใจแล้วไอ้พวกพ่อบ้านที่แม่งไม่ค่อยจะออกจากบ้านมันยังไง
เสียงแห่งความสดชื่นครับ
ขอบคุณครับ
ตกแคมป์อะไร นี่มาอีกคันแล้ว อันนี้ G2 อันนี้ถูกกว่า
เสื้อฉันก็ขาดมีรอยบากจากการทำงาน ชีวิตไม่เกียจค้านตั้งใจทำงานเลี้ยงตัวเอง
กลายเป็นผู้ประสบภัย โอ้โห ดูดิ เต็นท์ก็คือเปียก tarp ก็คือเละหมดเลย จากนักท่องเที่ยว ชิวๆสู่ผู้ประสบภัย <laughs> เพื่อนเห็นไหม นี่คือน้ำในเต็นท์เรา ไปช้าๆนะหนาว